ปลาหมอคางดำอร่อยไหมคะ
คือปลาหมอคางดำเนี่ยมันเป็นปลาน้ำกร่อยนะที่มันขยายพันธุ์อยู่ในน้ำกร่อย บอกเลยว่ารสชาติมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นที่ว่ากินไม่ได้ มันกินได้แค่กินได้นะฮะทีเนี้ยเนื่องจากที่เราไม่กินกันเพราะว่าตัวมันเล็ก
เกิดง่ายโตช้า
ตัวมันเล็กเกิดง่ายโตช้าไอ้ตัวใหญ่ ๆ ถามว่าถ้าเรากินสดๆรสชาติก็ค่อนข้างจะดี
มี กี่ตัวมีกี่ตัว
ทีนี้มันมีกี่ตัว ตอนนี้ปัญหาคือตัวมันเล็ก
เนี่ย
อาจารย์
ใช่
ตัวมันเล็ก
ตัวมันเล็ก
อุ้ยลงกระทะทอดน่ากิน
พอตัวมันเล็กเนี่ย คนก็ไม่กิน เพราะฉะนั้นเราต้องเอาไปแปรรูปเป็นปลาป่น
ปลาป่น
ขอโทษนะคะสับ
น้ำปลา
ปุยปลา
หัวทิ้งแล้วก็ไปวางแบคนไม่รู้นึกว่าเป็นปลาสลิดไหมคะ
ตอนนี้ก็มีคนที่จะ
ปลาหมอเทศ
อ๋อตายแล้วปลาสลิดปลอมคือปลาหมอคางดำแล้วเหรอ
นำแต่ เขาคงจะไม่มอง ออกเป็นอย่างนั้น
มันจะเหมือนปลาหมอเทศ
มันจะเหมือนปลาหมอเทศปลานิลซะมากกว่าอาจารย์
หมอเทศปลานิล ไม่เหมือนปลาสลิด
ตายแล้วถ้าเกิดไปปนขายก็ทำลายตลาดปลาสลิดอีกนะคะ รสชาติมันแข็งไม่ใช่เหรอมีคนก็บอกมาไม่อร่อยและกลิ่นคาวแรงใช่ไหมคะ
รสชาติมัน
ใช่คาวแรง
อืม
เกล็ดแข็งกระดูกแข็ง
อือหือ เนื้อก็แข็ง
เมือกเยอะ เมือกเยอะ
เมือกเยอะด้วย
ก็คือแค่พอทาน
นั่นแหละ
แล้วก็ถ้าเกิดทิ้งไว้ถ้าทำสดๆนะกินเหมือนปลานิลแต่ถ้าทิ้งไว้ให้เย็นนะเหนียวหนังเหนียว
ได้
เรียนถามหน่อยสิคะเอาไปใส่บ่อปลาร้าทำปลาร้าไม่ได้เหรอคะ
ได้
ก็มีคนทำ
ได้
ตอนนี้ก็มีคนทำ
ปลาร้าน้ำปลาปุ๋ยปลาป่นปลาเหยื่ออะไรพวกเนี้ย
แต่มันใช้เวลานิดนึงน้ำมันอ่ะ
ก็เป็นแนวทาง
ถ้างั้นถ้าหากโรงงานปลาร้ารับซื้อกินกันขนาดไหนแล้วแทบจะไม่พออยู่แล้วปลาหมักปลาร้าน่ะ
ก็นี่ไงที่ก็เราเสนอนี่ไง
นี่ไงครับคือแนวทาง
แนวทางที่เราเสนอรัฐเนี่ยซื้อ10 บาทซื้อ20ขาย10 บาท
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ